สวัสดีครับ พบกับข่าวด่วนต้นชั่วโมงวันนี้นะครับผมมากันที่ข่าวแรกครับ ช็อกวงการบันเทิงนะครับ อดีตดารานักแสดงลูกครึ่งชื่อดัง นอนเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่ในห้องน้ำที่พักอาศัยของตนเอง จากการตรวจสอบเบื้องต้นนะครับของทางทีมพิสูจน์หลักฐานเปิดเผยว่า พบบาดแผลที่ต้นคอลักษณะถูกใบมีดฟัน แผลเวอะเห็นกระดูก มือยังคงกำมีดอยู่ คาดว่าเป็นการฆ่าตัวตาย และก็ทางทีมข่าวของเรานะครับ ผมได้ลงพื้นที่ไปยังที่เกิดเหตุ เพื่อจะสัมภาษณ์ผู้ที่อาศัยบริเวณละแวกบ้านผู้ที่เสียชีวิตครับ
แล้วผู้ตายมีลักษณะเป็นยังไงครับ
เขาก็ คนเงียบๆอะครับ กลับมาเขาก็อยู่ที่ของเขาอะครับ
คุณรู้จักชื่อเขาไหมครับ
รู้รู้แต่ว่าเป็นดาราครับ แต่ไม่ค่อยดังเท่าไหร่
จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในปัจจุบันนี้นะครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าจับตามองกันมากในสายตาของสังคมโลกแล้วก็ประเทศของเราเลย ทางวันนี้นะครับมียอดผู้ติดเชื้อลดลงนับว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีเป็นอย่างมาก รัฐบาลของเรา สามารถควบคุมและดูแลประชาชนได้อย่างทั่วถึง และรวดเร็วอย่างเห็นได้ชัดนะครับ
ทั้งหมดเลิกแถว
สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติกระทรวงการบินอวกาศได้ออกมาแถลงถึงการวิจัยและพัฒนาจรวดอวกาศ เพื่อไปยังดวงจันทร์ลำแรกของประเทศเราเลยนะครับ โดยมีกำหนดการปล่อยจรวดส่งนักบินอวกาศภายในปี สองพันยี่สิบห้า ที่กำลังจะถึงนี้ โดยทางสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ มีจุดมุ่งหมายในการนำมนุษย์กลับไปเยือนดวงจันทร์อีกครั้ง หลังจากการห่างหายไปตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ในภารกิจอพอลโล สิบเจ็ด ครับ
โอเคทุกคนครับครับ แสดงดีมากครับทุกคน
โอเค พี่ไบร์ทขอไมค์ครับ เก็บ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 
โอเคนะพี่ โอเคนะสำหรับงานวันนี้ ปิดไฟนะครับ เปิดไฟห้องหน่อยครับ เปิดไฟเปิดไฟเลยพี่ เปิดไฟห้องครับเดี๋ยวปิดไฟนะครับ คืนช่วยหน่อยครับ